เรื่องเล่าประสบการณ์ วัตถุมงคล พระอาจารย์นก วัดเขาบังเหย เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งผู้เขียนได้เล่าว่า วันหนึ่ง ผมเปิดแผงพระอยู่กับเพื่อนเพื่อแลกเปลี่ยนเช่าบูชากัน ก็มีชายวัยกลางคน เดินเข้ามาถามหาเหรียญพระอาจารย์นกว่ามีไหม จะขอเช่าบูชาไว้ให้ลูกๆเอาไว้ติดตัว เพราะเขาเพิ่งเจอประสบการณ์มาเมื่อคืน ก็เลยถามว่า เรื่องเป็นมายังไง เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อ2 วันก่อน เขาได้ไปดักหนูป่า เพื่อจะนำมาเป็นอาหาร เพราะทางอีสานหนูหน้าข้าวสุกหรือหน้าเกี่ยวข้าวนั้น เนื้อมันจะอร่อยมาก เขาได้ไปดักยิงหนู วันแรก พอหนูวิ่งออกจากรู เขาได้เหนี่ยวไกปืน กลับยิงไม่ออก หนูตกใจวิ่งกลับเข้าไปในรู เขาหงุดหงิด และลองยิงปืนขึ้นฟ้า ปรากฏว่า ปืนกลับยิงออก ต่อมาวันที่สอง เขาเลยไปดักอีกรอบสอง เหตุการณ์ก็กลับเป็นเหมือนเดิม เขาจึงรอให้ถึงตอนเช้า แล้วเอาจอบเสียมไปขุดตามหนูเข้าไป พอขุดลึกไปถึงรัง ก็เจอเหรียญพระอาจารย์นกวัดเขาบังเหย ที่หนูได้ดึงสายร่มเข้ามาทำรัง และมีเหรียญติดเข้ามาด้วย ด้วยความสงสัย จึงได้เอาเหรียญนั้นไปแขวนที่กิ่งไม้ และทดลองยิง ปรากฏว่า ยิงไม่ออกจริงๆ พอยิงไปทางอื่นกลับยิงออก เขาจึงหาเหรียญนี้เอาไว้ใช้ จากประสบการณ์นี้ จึงทำให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่นับถือและศรัทธาบารมีของพระอาจารย์นกวัดเขาบังเหย ได้ตามหาเหรียญและสะสมไว้ แต่เหรียญของพระอาจารย์นกนั้น จะหายากตามแผงพระจะไม่ค่อยมี เพราะวัตถุมงคลของท่านได้เขียนเอาไว้เสมอว่า แจกฟรีห้ามขาย ในเหรียญของท่านเกือบทุกรุ่น และนี่ก็เป็นประสบการณ์วัตถุมงคล ของพระอาจารย์นกวัดเขาบังเหย จังหวัดชัยภูมิ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ